พอเข้าเกียร์ถอยปุ๊บเนี่ย ภาพจะตัดไปที่กล้องหลังทันทีนะครับผม เป็นอย่างนี้นะฮะสามารถป้องกันน้ำนะฮะป้องกันละอองน้ำป้องกันการแช่ในน้ำได้นะฮะ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เรากลับมาพบกับการรีวิวนะครับการติดตั้งกล้องรถบรรทุกนะครับ คันนี้นะฮะเป็นกล้อง แบบไวเลสนะครับ แบบไวเลสเนี่ยเป็นกล้องทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยนะฮะแล้วก็เป็นกล้อง ดี วี อาร์ ในตัวนะครับผม คันนี้นี่ติดตั้งในรถบรรทุก เอลฟ์ นะครับ NPR หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับผม เดี๋ยวเราจะไปดู งานติดตั้งกันนะครับว่าติดตั้งยังไงตำแหน่งไหนครับผมเดี๋ยวตามผมมาเลยครับโอเคครับเริ่มจากด้านท้ายของรถนะฮะ ตัวกล้องเองเนี่ยก็ถูกติดตั้งอยู่ในตำแหน่งที่ ใต้ป้ายทะเบียนนะฮะหรือว่าช่องที่เตรียมไว้สำหรับติดกล้องนะครับ ตัวกล้องตัวนี้เป็นกล้อง ไอ พี หกเก้า นะครับผมสามารถป้องกันน้ำนะฮะป้องกันละอองน้ำป้องกันการแช่ในน้ำได้นะฮะ สามารถขับลุยน้ำได้เลยนะครับไม่มีปัญหาเรื่องน้ำเข้าแล้วก็ ตัวกล้องเนี่ยเป็นเลนส์แบบ กระจกครอบนะฮะ แล้วก็มีตัว ไอ อาร์ นะครับผม ช่วยให้ทำงานได้ดีในตอนกลางคืนนะฮะแล้วขายึดนี่ก็แข็งแรงนะครับผมแข็งแรงแน่นหนานะครับ แล้วก็ยังมีตัวกล้องเองเนี่ยยังมีรูไมค์นะฮะ ไมโครโฟนสำหรับ ส่งสัญญาณเสียงนะฮะเวลามีคนอยู่ข้างหลังเนี่ย นะฮะถ้ามีเสียงพูดนะครับมันจะดังไปที่ลำโพงของ ลำโพงอยู่ที่จอด้านหน้านะครับผม นะฮะตัวนี้ก็ติดอยู่ใต้ ตำแหน่งใต้ป้ายทะเบียนนะครับป้ายทะเบียนก็จะติดตรงนี้ ตัวนี้เนี่ยด้านหลังเนี่ยเป็นรถ เป็นลิฟต์นะฮะลิฟต์ยกของนะครับสามารถสไลด์ลงมาแล้วก็ตัวลิฟต์เองเนี่ยจะไม่ไม่โดนกล้องนะฮะไม่โดนกล้องนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันเลยนะฮะดูด้านหน้าต่อกันเลยโอเคครับตามผมมาครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันนะฮะ เริ่มจากตำแหน่งการติดตั้งกล้องนะครับผมตัวกล้องด้านหน้าเนี่ยติดยึดกับคอนโซลนะครับผม ติดยึดกับคอนโซลแล้วก็ ล็อกโดยใช้สกรูนะฮะแล้วก็กาวสองหน้านะครับยึดไว้นะฮะ ตัวนี้แน่นหนานะครับผม ทนแรงกระแทกได้นะครับ โอเค หลังจากนั้นนะฮะมาดูที่จอกันนะครับตำแหน่งเนี่ยก็ติดไว้ในระดับสายตาของคนขับนะฮะพร้อมกับกาวสองหน้าแล้วก็สกรูยึดนะฮะ ตัวจอนี่ก็สามารถปรับ มุมก้มเงยได้นะครับปรับองศาได้นะฮะ ให้พอดีกับสายตาคนขับนะฮะ จะได้มองเห็นได้ถนัดนะครับผมแล้วก็ตัวกล้องเนี่ย เป็นอันนี้เป็นกล้องด้านหน้านะฮะ เดี๋ยวลองสลับไปกล้องดูกล้องด้านหลังกันนะครับ คือตัวกล้องเนี่ยมันจะทำงานตลอดเวลาที่ขับรถนะฮะ คือเวลาถ้าขับไปเนี่ยมีคนขับรถตามอะไรเนี่ยเราสามารถมองได้นะครับ ผมมองเห็นได้นะว่ามีใครขับตามมานะฮะ โอเค แล้วก็สามารถทำเป็น split view ได้นะครับ ก็คือทั้งดูทั้งจอด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังพร้อมกันได้เลยนะฮะ โอเค โอเค อันนี้เป็นกล้องด้านหน้านะครับ ขึ้น status cam หนึ่งนะฮะ แล้วก็สถานะก็คือ record อยู่นะครับ ถ้าขึ้น อาร์ อี ซี สีแดงเนี่ยก็คือ record อยู่นะครับ บันทึกอยู่นั่นเอง นะฮะ โอเค ต่อไปนะครับผมเดี๋ยวลองเข้าเกียร์ถอยดูนะฮะ พอเข้าเกียร์ถอยปุ๊บเนี่ย ภาพจะตัดไปที่กล้องหลังทันทีนะครับผม เป็นอย่างนี้นะฮะ อันนี้เป็นภาพกล้องด้านหลังนะครับ เป็นภาพแบบนี้นะฮะ คมชัดเลยทีเดียวนะครับ เห็นตัวหนังสือชัดเจนนะฮะ โอเค พอกลับมาเกียร์ D หรือเกียร์ P เนี่ย ภาพก็จะตัดเป็นกล้องหน้าเหมือนเดิมนะครับ โอเค โอเคครับ อันนี้ เป็นการดูย้อนหลังนะครับผม ให้กดปุ่มเมนูนะฮะ เมนูนะครับ แล้วก็เลื่อนไปที่คำว่า play นะฮะ แล้วก็โอเคนะครับ แล้วก็เข้าไปเลือกโฟลเดอร์ ดี ซี ไอ เอ็ม นะครับผม แล้วก็เลื่อนลงมาเลือกวันที่ที่เราต้องการนะครับผม กดเข้าไป แล้วก็เลือก อถ้าจะดูกล้องสี่ดูกล้องหลังนะฮะ ก็เลือกลงมานะครับ กดโอเค เนี่ยครับ อันนี้ก็จะ play ไปเรื่อยๆนะฮะ ความยาวก็ประมาณ ยี่สิบหก วินาทีนะครับ ตัวนี้ก็จะ play ไป นะฮะ อันนี้ก็ play อยู่นะฮะ มีคนเดินนะครับ อันนี้ย้อนหลังนะฮะ โอเค กดย้อนกลับมานะครับ ต่อไปมาดูกล้องหนึ่งกันนะฮะ กล้องด้านหน้านะครับผม ดูกล้องด้านหน้า โอเค กล้องด้านหน้านะ อันนี้ความยาวก็ประมาณ เจ็ด วินาทีนะครับ โอเคครับผม ก็ประมาณนี้นะฮะ อย่างตัวกล้องสี่เองเนี่ย อันนี้ ก็จะบันทึกได้ ยาวหน่อยนะครับผม อ่า สี่ร้อยยี่สิบสาม เค โอเคนะฮะ ตัวนี้ก็ สิบเอ็ด วินะครับผม ก็ยาวพอสมควรเลยนะฮะ โอเค โอเค เรียบร้อยนะครับ โอเค หลังจากที่ตั้งค่าหรือว่า กดเข้าไปดู อะไรต่างๆแล้วเนี่ย เวลากดออกมานะครับ อย่าลืมนะครับ สังเกตว่า ตัว อาร์ อี ซี เนี่ยต้องแสดงอยู่นะครับผม ถ้าไม่แสดงให้กดโอเคนะครับผม ให้ขึ้น Record นะฮะ อันนี้คือทำงานปกตินะครับผม ถ้ามันขึ้นเป็นสีน้ำเงินนะฮะ ถ้ากดแล้วขึ้นเป็นสีน้ำเงิน อย่างเมื่อกี้ อันนี้ก็คือไม่บันทึกนะครับผม โอเค กล้องจะไม่บันทึกนะฮะ ถ้าขึ้นสีแดงเงี้ยกล้องบันทึกนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ